สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวครับการ์ดที่มีชื่อว่า อีโว อัสรัน นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ผมปิดไปประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย เพชรครับในการตามหาเนาะ อ่าเรามาดูกันว่า ไอตัวนี้มันจะโหดหรือเปล่าครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำมาเล่น อ่าสามเซตนะครับอ่าส่วนจะเป็นเซตอะไรนั้นครับ ไปดูกันในเกมได้เลยนะครับ อ่า ซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ เมื่อเราก่อสร้างสามหลังครับมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน เมื่อไม่ออกมันก็จะบวกขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ อ่าเมื่อเรา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตกพื้นที่ของตัวเราเองครับอ่าเพิ่มค่ามาทางสองเท่าแล้วก็มีโอกาสอีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับย้ายไปยังตำแหน่ง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อื่นของฉันทันทีครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อ่าก็จะเป็นอุปกรณ์เทียมแบบเรือวาร์ปแล้วก็เมื่อเราจบ turn ครับตอนที่เรายืนอยู่บน landmark นะครับอ่า มีโอกาส อ่า
สิบสอง
เท่าไหร่มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ามีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดตั้งน้ำแข็งทุก landmark ของเราเลยครับที่มีอยู่ในแผนที่เนาะ อ่าน้ำแข็งครับอ่าน้ำแข็งมันก็จะอยู่สอง turn ครับอ่าแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะดักฝ่ายตรงข้ามที่ทอยผ่านหรือว่าเทียบโลกผ่านครับ อีกกรณีหนึ่งครับอ่าที่ฝ่ายตรงข้ามเขาจะไม่โดนดักครับก็คือเขาทอยต่อด้วย skill อ่าทอยต่อของหมวกฟาโรห์ครับหรือไม่ก็หมวกเทพเจ้าราครับอ่าเขาจะไม่โดนดักนะหรือว่า
กรุณาเลือก
เขาออกเกาะมาด้วย orb นะครับอ่าเขาจะไม่โดนดัก
ตาฉันแล้ว
นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับให้ผมทอยก่อนครับเดี๋ยวผมไปอ่านความสามารถให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าโอเคครับ นี่คือเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับออกครับ อ่าดูดเข้ามา
ที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลสร้างแลนด์มาร์ค
ชึบเข้ามา อ่าโอเคหมวกเขาทะลุหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ออกเลย เขาไม่มีหมวกครับ เขาไม่มีหมวกป้องกันนะ
ยอด
อ่าโอเคครับเมื่อกี้ยังอธิบายไม่เสร็จเลยครับความสามารถเนาะ
ฉันคือสุดยอดนัก
อ่าเดี๋ยวความสามารถที่สองครับเดี๋ยวค่อยไป ดูอีกในเซตหนึ่งครับอ่าเดี๋ยวผมขอ อ่าลองเซตนี้อีกเซตหนึ่งครับอีกตาหนึ่งเนาะ ความสามารถที่สองครับอ่าเมื่อเราตก landmark หรือว่าก่อสร้าง landmark ครับอ่ามีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะจัดโอลิมปิกดูด้านหลังสี่ช่องมาตกครับ อ่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
แต่ว่ามันจะไม่มีสไลด์ออฟป้องกันนะตัวนี้ แล้วก็อีกความสามารถสุดท้ายครับของตัวนี้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ landmark ของตัวเราครับมีโอกาสโดนกักขังฟองสบู่ครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับความสามารถของตัว อีโว อัสรัน นะครับ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้เราได้เห็นความสามารถในการจัดโอลิมปิกไปแล้วนะครับแต่ว่า
สอง
ยังไม่ได้เห็น skill ในการดักจับฝ่ายตรงข้ามครับเดี๋ยวผมจะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อลองให้ดูนะครับจานี้ โอเค
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ซึ่งเซตนี้ครับอ่าเซตนี้กับเซตตามเมื่อกี้ครับคือเซตเดียวกันครับอ่า ตามนี้เลยเนาะอ่าก็จะมีหมวกไทเทเนียมครับมี ซุปเปอร์บัตรเชิญโดนเนรเทศครับแล้วก็รองเท้าโล่ครับ อ่ามาตรงนี้ครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
จัดให้แพงๆครับ
พิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
ทอยเจ็ดไป โอเคนะครับอ่าขอแลนด์มาร์คออกอีกสักหลังได้ไหมนี่ ไม่ออกครับอ่า
Double สี่
อันนี้เราจะยังไม่ได้เห็นดักนะครับเพราะว่า
พักผ่อนในห้องพัก
ตอนจบ turn เราไม่ได้ยืนอยู่บนแลนด์มาร์คนะครับ
Double สิบสอง เย้
ซึ่งไอตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเซตที่แน่นอนเซตที่มาตรฐานของมันคือเซตอะไรนะครับ อ่าถ้าใครมีเซตดีๆครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่า นี้เป็นเพียงที่ผมลองนำมาเล่นดูนะครับอ่าเซตนี้เนาะ ซึ่งผมจัดไว้สามเซตนะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่าโอเคครับขอทอยไปเบิ้ลสี่ครับ อืมไม่ไม่เบิ้ลเลยว่ะ อ่ะก็เด้งให้โอเคครับเด้งดู อ่าแล้วก็สร้างอะไรมาครับแล้วก็ทำการ
ที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
ดูดเข้ามาครับจังหวะนี้
มอบรางวัล
ไม่มีป้องกันด้วยครับโดนเข้าไป
เย้ เย้
อ่าเห็นไหมตอนนี้จบ turn ปุ๊บเรายืนอยู่บนแลนด์มาร์คครับมันก็จะมีน้ำแข็งครับ
Double สอง
อ่ามันก็จะมีน้ำแข็งขึ้นอัตโนมัติครับอยู่บนแลนด์มาร์คของเราทุกเมืองเลยนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมตอนนี้มันดูดผมเข้าไปแล้วครับตอนนี้
สี่ ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปอยู่ข้างหน้าเขาก็แล้วกันนะครับคอยสิบไปครับเผื่อแลนออกครับ ผมอยากให้เขาโดนดักครับโอเค
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
อ่าผมจะยังไม่อันนี้เขาก็แล้วกันครับอ่าขอจัดไว้ตรงนั้นก็แล้วกันเนาะ
พิธีมอบรางวัล
เดี๋ยวผมจะให้เขาทอยผ่านเองนะครับอ่า เห็นไหมมันจะขึ้นทุกแลนด์มาร์กเลยนะครับน้ำแข็ง
เก้า
ส่วนพื้นที่เมืองครับพื้นที่เมืองที่ไม่ใช่แลนด์มาร์คครับ อ่าและก็พื้นที่เกาะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับ
ยอด
มันจะขึ้นเฉพาะแลนด์มาร์คเท่านั้นนะสำหรับน้ำแข็ง
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
และก็ความโหดของน้ำแข็งครับก็คือมันจะอยู่สอง turn ครับอ่า อ่าอ่าเซตนี้พอแล้วเนาะเรามาดูอีกเซตหนึ่งก็แล้วกันครับ อ่าเรามาเปลี่ยนเซตกันดูเนาะเป็นเซตที่สองครับ เซตที่สองครับอ่าเขาจะเป็นเซตนี้เลยครับก็คือถอดเอารองเท้าโล่ออกครับใส่หมัดต่อยเข้ามาแทนครับ อ่า ประมาณนี้นะครับอ่ะไป เรามาดูกันว่ามันจะ work ไหมเซตนี้นะครับอ่า ถ้าเราขาดรองเท้าโล่มันจะเป็นยังไงเรามาดูในเกมนี้เลยนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าถ้าเราเจอยุนลังครับถ้าไม่มีรองเท้าโล่นะอยู่ยากนะครับบอกเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหเจอกับดาร์คซิดนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ดีที่ผมมีโดนเนเรเทศมาด้วยครับไม่งั้นก็โดนมัน one turn นะครับ
Double สอง
อ่า ตอนนี้เขาโดนใบเหลืองมาแล้วครับ ผุดไหมโอเคครับ เมืองผุด
Double สี่
อ่า ระวังนะ โอเค เรียบร้อย
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
อ่า ขอทอยไปที่สิบก็แล้วกันนะครับ
Double สิบ
แล้วก็เด้งด้วยครับ ดึงสวยงามนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
อ่าดูดมันเข้ามาเมืองนี้ อืมติดหมวกป้องกันนะครับ อ่า ขอทอยไปที่ อ่า ตอนนี้เราได้วาร์ปกลับเมืองครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ออกครับเมื่อกี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลเปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดเข้ามาทีนึง ยังไงอื้อหือ ออฟป้องกันว่ะ มา เชิญมาก็ได้
ตาฉันแล้ว
อ่า ทอยสี่ไปครับ เตะไปหนึ่งที่
สี่
ปากเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ อ่า
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิ่ธีมอบรางวัลเปิดพิธีมอบรางวัล
อาเพิ่มเมืองแพงเข้าไปครับ มันมีกันตายไหม อ่า เขามีกันตายครับ เราจะไม่เรียกเขานะครับ อ่า ให้อยู่ตรงนั้นเลย
เจ๋งอะ
กล้าทอยผ่านมาหรือเปล่าครับ หมวกหมดแล้วนะ จะบอกให้ หมวกเขาไม่เหลือแล้วตอนนี้ ถ้าทอยผ่านมาครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดัก ก็คือเรียบร้อยนะครับ
สิบสอง
อ่า เจ็ดไม่ออกด้วย กู้ ต้องกู้โอเค
ยอด
ดีมาก
Double สองยอด
เจ็ดไม่ออกครับ เรียบร้อยไปดีครับ เออ เห็นไหม อ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นอกจากเราจะเตะนอกจากเราจะ อ่า ดูดแล้วครับ ยังมีดักด้วยนะครับ เออ นี่คือมันครบทุก ครบทุกรสชาติครับ บอกเลยตัวนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเซตนี้ไม่มีโล่ครับ อ่ะ ก็ อ่า ขอเปลี่ยนเซตกันแล้วกันเนาะ อ่า เปลี่ยนเซตนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นเซตสุดท้ายครับ เซตนี้เลยนะครับ ก็คือถอดเอาโดนเนเรเทศออกครับ อ่า ใส่เป็นไพ่หมีเข้ามาแทนเนาะ แล้วก็ใส่รองเท้าโล่เข้ามาด้วยนะครับ เซตนี้ มีบัตรเชิญด้วย ไป เรามาดูกันว่าเซตนี้มันจะ work หรือเปล่าครับ ไปดูกันนะครับ ซึ่งข้อดีของเซตนี้ก็คือ ถ้าเราเจอพวกบีฮยองลังครับ เจอหนูเอื้อยครับ เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบทำลายได้นะครับ อ่า เขาจะไม่สามารถระบายสีได้เนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่าเจอกับตัว Snow Queen ครับ อ่า Snow Queen อิซาเบลครับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อ่าแบบนี้ เราสามารถเลือกเอาทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบได้นะ เออ เลือกเลยครับ ผลกระทบ เห็นไหม อ่า เราจัดมาถูกเซตนะครับ
Double สิบสองเลือกฟังก์ชันพิเศษ
มาตรงนี้ครับ แล้วก็เด้งด้วยครับ ดึงไม่ออกครับ อ่า ขอทอยไปที่เบิ้ลสองครับ ได้หรือเปล่าครับ สวยงามนะครับ
สอง
อ่า แล้วก็มาตรงนี้ครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อืมมาตรงนี้ดีกว่าครับ อ่า แล้วก็เด้งด้วยครับ ดึงสวยครับ อ่า ตอนนี้โล่เราชาร์จมาแล้วครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดสร้างแลนด์มาร์ค
อ่าดูดเข้ามาตรงนี้ อ่าเรายังได้วาร์ปนะเมื่อกี้ ขอวาร์ปมาตรงนี้ก่อนนะ สร้างสามไปเลย
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยไปที่ห้านะครับ
ห้า กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตรงนี้ อ่าชาร์โลออกดีมากตานี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
อ่ามาตรงนี้อ่า เพราะว่ามันมีฟองครับจัดให้เมืองแพงไปเลย
มอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
ดักไหมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววาร์ปก่อนนะครับ
กรุณาเลือก
อ่าเราจะยืนอยู่บนแลนด์มาร์คของเรานะครับ ตานี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
อ่าจัดตรงนี้ดีกว่าครับเผื่อเขาทอยพลาดตกสิบ โอ้โห ยังได้วาร์ปอีกครับ อันนี้เป็นวาร์ป อ่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันไม่ทับกับบอลทองครับ เอ้ย ซึ่งมันไม่ทับกับรองเท้าโล่ครับ บอกเลย อ่า เราจะไม่วาร์ปนะ บางคนอาจจะอาจจะสงสัยว่า ไอ้วาร์ปในตัว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของตัว อีโว อัสรันน่ะ มันทับกับรองเท้าโล่ไหม อ่า มันไม่ทับครับ บอกเลยว่ามันไม่ทับ มันจะ อ่า ออกทั้งสองอย่างเลยนะครับ อ่า บางทีรองเท้าโล่อาจจะออกก่อนครับ แล้วก็วาร์ป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่อยออกทีหลังก็มีครับ อ่า บางทีวาร์ป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ออกก่อน แล้วก็รองเท้าโล่ค่อยไปออกทีหลัง อันนี้ก็มีครับ
สอง
อ่าแล้วแต่บางครั้งเนาะ บางทีมันก็ไม่ออก ทั้งสองอย่างก็มีครับ อ่า แล้วแต่โอกาส แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม ตัวนี้มันมีหลุมดำด้วยนี่หว่าครับ อันตรายครับ อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ข้อเสียก็คือไม่มีหมัดนะครับ <laughs> ไม่มีหมัดถอยหลังนะครับ อ่า
ห้า
อ้าว ระวังโดนนะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองครับ
สี่
อืม แม่ง เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ใช้การป้องกันนะ
ห้าเอ็ม เอา เอาไปเลย หายครับ น้ำแข็ง น่าจะหายนะ
ไม่นะ
อ้าว ยังไม่หายครับ มันอยู่สองเทือนนะครับ ลืมไป นึกว่าครบแล้ว หมวกผมไม่ออกครับ เมื่อกี้แม่งกากมากครับ หมวกไทเทเนียม ถ้าเบิ้ลสองไม่ได้โดนนะ จะบอกให้ อ่า ไม่มีหมวกไทเทเนียมด้วยครับ โดน บอกเลยว่าโดนแน่นอน ขังเข้าไปครับ ชึบเรียบร้อยครับ ไม่ขังไม่เป็นไรครับ โดนทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบไปเหลือศูนย์ทันที ยังไงครับ โอ้โห ยังอยู่ต่ออีกครับ อ่ะ ใจสู้จริงๆครับคนนี้ อ่า
สองใช้การป้องกันนะ
ห้าเอ็ม เอาไปเลยครับ บริจาคครับ
ไม่นะ
อ่า แล้วก็ทอยไปที่สิบครับ แปดก็ได้
สิบ
อ่า มาตรงนี้ครับอ่า
ที่ที่จะ
มาตรงนี้ แล้วก็ทำการดูดเขาเข้ามานะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
ยังไงก็แตกครับ บอกเลย
มอบทีมอบรางวัล
อ่า จะเอาอะไรมารอดครับ เพราะว่าตอนนี้หมวกเขาหมดไปแล้วครับ อ่า โดนทำลายผลกระทบไป
ยอด
เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ สำหรับ อ่า
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
การรีวิวตัวอะไรวะ ชื่อมัน อีโว อัสรัน นะครับ อ่า ถ้าใครยังไม่ปิดก็ขอให้ปิดโดยเร็วนะครับ ขอให้ใช้เพชรน้อยครับในการปิดเนาะ อ่า ถ้าเป็นไม่ได้นะครับอ่าถ้าเป็นไม่ได้ขอให้ปิดฟรีจากการส่งไมโครเวอร์นะครับอ่า ทุกๆคนเลยเนาะโอเคครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวจะ อ่าเปิดรูปบาทเลยก็แล้วกันนะครับอ่ามัน มันให้เปิดแล้วนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกๆคนครับที่ติดตามรับชมครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าครับอ่าคลิปหน้ารอติดตามการ์ดใบนี้ได้เลยนะครับไดริสนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกๆคนได้รับชมเนาะอ่า ส่วนคลิปนี้ครับอ่า ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับอ่ายังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปรีวิวคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ